เรือออกแล้ว เราไปเจอกันที่เกาะเกร็ดครับเมื่อกี้ปิดคลิปแล้ว อันนี้เปิดคลิปใหม่แล้ว คลิปใหม่เปิดใหม่
ข้ามเกาะเที่ยวเกาะเกร็ด ก็เกร็ดจะให้
เราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วครับ จากไหว้พระวัดบางจากเสร็จก็ นั่งเรือข้ามฟากครับ ไปที่เกาะเกร็ดครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะเกร็ดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยง 15 นาทีแล้ว ผมจะเดินไปหาอะไรทานก่อน โอ้ มี เอเลี่ยนด้วย ทำสวยมากเลยครับ สวย โอเคเขาก็ชิม ตอนนี้ชิม แวะชิมทอดมัน ทอดมันอะไรครับ ทอดมันหน่อกะลา เราเดินขึ้นมาจากวัดอะไรนะ วัดเสาธงอะไร วัดเสาธงทองจำชื่อวัดไม่ได้ขึ้นมา อันนี้คืออะไรนะครับ ต้นหน่อกะลาที่เอาไปทำอันนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ นี่คือต้นหน่อกะลานะครับ ทอดมันหน่อกะลาครับ นี่คือต้นทอด <laughs> ไม่ใช่ต้นทอดเดี๋ยวต้นหน่อกะลาเอาไปทำทอดมันตรงนี้ครับ ใครที่มาเชิญแวะชิมได้นะครับ
ชิมมากอร่อยนะ เป็น
ไม่ชิมแล้วซื้อมาแล้วก็จะกินเลย ร้านเจนิ่ม
หยิบไปได้เลยนะหยิบแก้มได้เลย
นี่เหรอ
อันนี้คือให้ลูกค้ากินนะ
อ๋อ นี่คือหน่อกะลาครับ ต้นหน่อกะลา
กินได้เลยกำไรคือไม่ต้องไปจิ้มในถ้วยนะ
ชิมเลยนะ ขอชิมด้วยนะ
ในร้านนี่
ชิม
แม่มีถ้วยเล็กไหม
เราชิมหน่อกะลาดีกว่า คือต้นหน่อกะลานะครับ เราจะลองชิมสดๆดูจะเป็นไง
ร้อนมาก
ไม่มีรสชาติครับ แต่ กลิ่นเหมือน ข่า แต่กลิ่นไม่แรง โอเคครับ เคี้ยวกินอร่อยดี เรามาลองชิมดูก่อน
อันนี้เป็นทอดมันหน่อกะลา
นี่คือทอดมันหน่อกะลานะครับ รีวิวอาหาร คลิปนี้มันเป็นคลิปรีวิวอาหาร
เดี๋ยวน้องเดินไปข้างหน้าเราไปหาที่นั่ง
อืม
อร่อยไหมอร่อยนะ
น่ากินกว่าทอดมันปลากาย
มันไม่คาวแม่ อันนี้คือเดี๋ยวแม่จ่าย
อันนี้ก็อร่อยครับ มันมีรสชาติครับ แต่มันกลิ่นจะออกคล้ายๆข่า แต่กลิ่นมันไม่แรงครับ กลิ่นโอเคครับ ร้านนี้แต่งร้านเก๋ดีครับ ขนมถ้วยคันทรี แต่งร้านสวย มีของขายตลอดครับ ระหว่างที่เดินมาก็ทั้งของกินของใช้ ของฝาก ตรงนี้ก็จะเป็น หมอนหอมร้านขาย กระบูด เนี่ยอันนี้เอาไป ใส่ในห้องน้ำหอมดี แต่ไม่รู้ว่าหอมนานไหม อันนี้ก็จะขายเป็นเครื่องหอมนะครับ ได้ร้านแล้วครับ เดินชมมาตั้งนาน ตอนนี้ก็มานั่งพักทานอาหารกลางวันนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว อาหารกับน้ำมาแล้วครับ เป็นบะหมี่ต้มยำ ต้มยำแต่น้ำใสๆเพราะว่าไม่เผ็ด <laughs> ก็ ขอตัวทานอาหารก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปเดินเที่ยวต่อ รอติดตามดูนะครับว่าบรรยากาศจะประมาณไหน ตอนนี้ก็มาเดิน ชม ตลาดต่อนะครับ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นขนม ทำมาจากอะไรครับ <laughs> ไดโนเสาร์กระดาษทำมาจากกระดาษนะครับ
ถ้าอันนี้จะเป็นใบเตยล้วนลูก แต่เป็นแบบโบราณนะ ขนมเทียน30 บาทค่ะกล่องสุดท้ายแล้วปกติหนูขาย35นะ ปีละหนนะเนี่ยนึ่งเนี่ยเพราะไหว้ด้วยไง อันนี้ล่ะคะ เท่ากันลูกราคาเดียวกัน ตัวนี้จะไม่มีแป้งเลย0%แป้งลูกไข่ล้วนๆลูก
ให้เขามาก่อนดิ
ได้ค่ะ35เท่ากัน ตัวนี้ทองหยอดจิ๋ว เนี่ยดูคนทำเนี่ยขยันแค่ไหน
มาละ20 3 มัด 50 ค่ะ
3 มัด 50นี่นะครับข้าวหลามจิ๋วครับ อยู่หน้าร้านเตี๋ยวอิงน้ำ
ได้จ้ะ
ไม้ไผ่หรือไม้อะไรครับ
ต้นอ้อ
ต้นอ้อ
เอาที่มันได้สามอันที่แกะเลยเดี๋ยวหนูจะ
อ๋อทำมาจากต้นอ้อ
แบ่งกันที่อยากจะชิมไม่เฉยแต่
วันนี้เราจะมารีวิวข้าวหลามจิ๋ว
เดี๋ยวพี่ดาวจ่ายไปนะ
ต้นอ้อมันคืออะไรครับ
ต้นวัชพืชเนี่ยแหละจ้ะ
เหรอ
20 55
เหมือนไม้ไผ่เลยนะครับ
มัดเท่าไหร่คะ
มัดละ20 3 มัด 50จ้า
เอาสามมัด
ได้จ้ะ ขอดึงต่อได้ไหม
ดีได้ไหมครับ ผมถือกล้องมือนึง
อ๋อได้
จะมาลองชิมดูนะครับ อยู่หน้าร้านเตี๋ยวอิงน้ำ เอาไม่เปิดปาก
ใช่จ้ะ
โอเค ไม่หวานมาก
ขอบคุณค่ะ
แต่มันเล็กมากเลย
อันนี้ทำช้อนก็ได้นะ ระวัง
เมี่ยงคำ
มะนาว20 บาทเองพี่ เอาไป3 ถุง 50กันเอง ไปน้ำเยอะเห็น
เรากลับมาแล้วครับ เมื่อกี้เราเดินผ่านเราชิมไปแล้วอร่อยมากครับ ดอกจอกอร่อย ขอชิมดอกจอกอีกหน่อย เนี่ยครับ ดอกจอกอร่อยครับ
อร่อยเนาะ
อร่อย ดอกจอกอร่อยมาก หอม งา นี่ครับร้านขนมดอกจอกครับ อร่อยจริงๆ แล้วนี่ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงเท่าไหร่ ฮะ อะไร อร่อยครับขนมดอกจอก ปันติบเขาชิมได้ไหม อันนี้อะไรครับ
ไก่ อันนี้ปลา
ไก่
เหมือนไก่จะอร่อยกว่า
ไก่อร่อย
อันนี้มีเนื้อมะพร้าวอ่อน 40 ตังค์ป้าเลยค่ะ เป็นไอติมเนื้อมะพร้าวอ่อน อันนี้ลงหนังสือท่องเที่ยวญี่ปุ่นด้วยนะคะ เอาโรยถั่วเอาเลยค่ะ พี่ใส่อะไรไหมคะ เขาไม่โดนเนื้อมะพร้าว
โรยถั่วนะคะ
พี่ผู้ชายใส่อะไรคะเลือกเลยได้สองอย่าง
มาแวะกินไอติมก่อนนะครับ
อร่อยมากเลย
ไอติมมะพร้าวอ่อน
มันหวานอ่ะ
อร่อยครับไม่หวานมาก
หวาน
ไม่หวานมากไง
มันหวานมัน
อร่อย
อร่อย มันถึงกะทิ
พี่ใส่อะไรไหมคะ
คนละถ้วยนี่ไม่หมดแน่เลย
รสมันเยอะนะ
มันเยอะเขา แค่แวะชิม
อร่อยครับ
ไอติมมะพร้าวอ่อนค่ะ
นี่ครับอยู่ ร้านอยู่ก่อนหน้าวัดไผ่ล้อมครับ
ร้านคุณโอ
ร้านคุณโอครับ
นี่ใช่ร้านคุณโอใครมาแถวนี้แวะได้เลยนะคะ
อ๋อยังไงไป
อุ้ยมีออกรายการช่อง 5 ช่อง7ช่อง9 ด้วย
เขามีออกช่อง 7 นี่ครับอร่อยครับ
ละร้านค่ะอันนี้ที่ทำเอง ให้ชิมค่ะจะได้รู้หลายๆร้านรสชาติแต่ละร้านจะไม่เหมือนกันนะคะ
อร่อยแนะนำเลย ได้เยอะมากเลยนะคะเนี่ยถ้ากินคนเดียวกินได้หมด
มะพร้าวอ่อนค่ะ มีเนื้อมะพร้าวอ่อนในไอติมค่ะแบบนึงค่ะพี่ชิม
โอเคหวานมัน ไม่หวานมากเลย
จะได้ไปบอกในร้านว่าอร่อย
นี่นะครับก็จะเป็นโรงงานเครื่องปั้นดินเผานะครับก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมได้ครับ แล้วก็มีเครื่องปั้นดินเผาขายด้วยครับผม ใครสนใจก็ เข้ามาชมได้นะครับ อยู่ข้างๆวัดไผ่ล้อมครับ <laughs> จะมี คนทำให้ดูด้วยแล้วเราพาไปดูคนทำนะครับ
ที่นี่เราจะทำงานหลายอย่างสวยงามได้ก็จะสวยๆปั้นเสร็จแล้วแกะเสร็จแล้วจะใช้เราที่แกะลวดลายก็คือแบบนี้นะโดยพวกเราและน้องๆจะเป็นช่างแกะลายใครอยากเห็นว่าเขาแกะลายเป็นยังไงตามลูกสาวด้านหน้าเลย
ยาก
มันก็แห้งแล้วแล้วก็เราต้องคอยเก็บใส่ถุงนะจ๊ะ
ตัวนี้ก็จะแกะด้วยมือเลยนะครับไม่มีแม่พิมพ์ครับ
เก็บใส่ถุงแล้วก็ ถ้าเราจะแกะ เราก็แกะออกจากถุงมาอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อเอาใส่ถุงไว้
ใช่ถ้าไม่เก็บใส่ถุงวันเดียวก็แห้งแกะไม่ได้แล้ว
มีใช้แม่พิมพ์ไหมครับหรือไม่ใช้
ไม่ใช้อะค่ะใช้สิ่วอะค่ะ
ใช้
เหมือน
อ๋อ
ลายนั่นคือเราแกะที่เราแบบนี่เองใช่ไหมคะ
จ้า
แกะมือล้วนๆนะครับไม่มีแม่พิมพ์เลย
<coughs> รู้แล้วที่เสร็จแล้วเนี่ย
ฝีมือ <laughs> สุดยอดเลยครับสวยมาก
<laughs>
อันนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใบนู้นน่ะเสร็จแล้วจ้ะ
อ๋อ
เราต้องปาดไว้อย่างนี้ก่อนแล้วถึงจะมาแทงอย่างนี้ได้
อ๋อ
อ๋อ อันนึงเนาะกว่าจะเสร็จเนาะ
ปาดแล้วก็ เล็กๆอย่างเงี้ยมันกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยมัน ไอ้มันหงุดหงิดเราอ่ะ <laughs> มันไม่เหมือนชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่เรายังมองเห็นชัดหน่อย
ใช้ความอด
สมาธิ
ใช้มาความอดทนด้วย
อืม
<laughs> เพราะว่ามันรายละเอียดมันเยอะ
ใช
เล็ก่ๆดูดิโอ้โห
จานละ30
จิ้มทีละนิดทีละนิดเนี่ย ต้องใจเย็นจริงๆครับถึงจะทำได้ <laughs> ถ้าคนใจร้อนนี่ทำไม่ได้แน่
ต้องมีสมาธิแหละ
ส่วนใหญ่จะแกะที่บ้านเนี่ย ริมแม่น้ำเนี่ยก็ลมเย็นๆนะแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราต้องมาแกะในโรงงาน
ๆอ๋อ อืม
อันนี้เป็นออเดอร์สั่งทำหรือว่าทำวาง
ทำขายด้วยแล้วก็มีออเดอร์ชาจ้ะ
อ๋อแล้วก็ไปเคลือบอีกทีไหมคะ
ก็ต้องไปเข้าเตาเผา
โหแกะแบบลายแบบ เล็กมาก
อืม
<laughs> ลายนิดเดียว
ยิ่งเล็กก็ยิ่ง ต้องพิถีพิถัน
เขาเรียกว่ารูปอะไรครับแบบเนี้ย
อัศจรรย์ภาพทรายจ้ะ
อัศจรรย์ภาพทรายอ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นรูป ที่ทำมาจากเอาข้างในจะเป็นทรายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทรายเราก็ต้องไปบดไปร่อน
อ๋อแล้วมันพอเราตั้งไว้อย่างนี้มันก็จะออกมาเป็นรูปแล้วมันหยดลงมาก็จะเป็นรูปประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เรากำหนดเวลาและทิศทางไม่ได้
อ๋อ
ตัวฟองอากาศคือตัวสร้างภาพค่ะ
อ๋ออ๋อนี่กลับใช่ไหมอ๋อตอนนี้ก็กลับแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วมันก็จะไหลลงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะพอทรายตกหมดแล้วเราก็พลิก
อ๋อ
เป็นภาพหมุนเวียนจ้ะพลิก100 ครั้ง1,000 ครั้งลายทรายก็จะไม่ซ้ำกัน
จะไม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นรูปมหัศจรรย์
อันนี้เป็นงาน handmade ทุกชิ้นเนี่ยคนคิดค้นคนนี้
ลายทรายนะครับ อ๋อ
มีขายที่นี่ที่เดียวนะคะ ขายตรงนี้มา20 กว่าปีแล้วที่เกาะเกร็ด
อ๋อจะเป็นภาพแบบนี้นะครับอันนี้พลิกได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่นะครับถ้าเราพลิก อ๋อ ข้างบนนี้ก็จะเป็นภาพ
ภาพใช่
กลับกันใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะ ภาพเหมือนเงาในน้ำแต่ถ้าเป็นพวกอันนี้ก็ทำภาพอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่ต้องเป็นทำเหมือนเงาในน้ำ
อ๋อ นี่นะครับถ้าเรากลับภาพ กลับ
ลายทรายก็จะเปลี่ยนไป
ลายทรายก็จะเปลี่ยนไปตาม ที่เขามันไหลลงมาครับมัน โอ้โหความคิดสุดยอด <laughs> คนคิดคิดได้
ค่ะ ค่ะเขานั่งดูนาฬิกาทรายอ่ะแล้วก็ทำยังไงถึงให้ทรายมันไหลไม่เหมือนเดิม
อ๋อ สุดยอดจริงๆนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็น
ค่ะ
<laughs> เพิ่งเคยเจอเนี่ย
ลองผิดลองถูกก็7-8 ปีแล้ว
อ๋อ ชื่อร้านอะไรครับ
อัศจรรย์ภาพทรายจ้ะ
อ๋ออัศจรรย์เป็นร้านอัศจรรย์ภาพทรายนะครับใครมาที่เกาะเกร็ดก็แวะมาดูได้นะครับ เนี่ยครับก็จะกลับภาพ ทุกครั้งที่เรากลับภาพทรายก็จะหล่นลงมาเป็นภาพที่ไม่ซ้ำกันนะครับ เพิ่งเคยเห็น ก็สำหรับการเดินเที่ยวชมตลาดนะก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ เราก็เดินไปสุดแล้วก็เดินกลับมา ก็มีอาหารที่ รสชาติอร่อยใช้ได้หลายร้านเลยครับที่ได้ชิมนะครับ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็ พูดจาเป็นกันเองครับใจดีด้วยครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงช่วยฝากกดติดตามช่องให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่ทำช่องใหม่นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ยังไม่ติดตามแต่เข้ามาชมด้วยนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปไหว้พระทำบุญที่เกาะเกร็ดนะครับผมฝากติดตามชมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ